ครับขยับไปนิดหน่อยครับขยับหน่อยแต่ตรงนี้เป็นตรงกลางพี่พี่เสื้อแดงมาอยู่ตรงผมเลยพี่เสื้อแดงมาอยู่ตรงผมเลยพอพอ อ่าขยายแถวแตะไหล่นะครับแตะไหล่ขยายแถวเลยแตะไหล่หน้าแตะไหล่หลัง
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เดินแล้วนี่
หลังครับ
ครับเตรียมครับเตรียมพร้อมครับเดี๋ยวถวายพระพรพร้อมกันครับ
ช้า ฟังสัญญาณพร้อมกันนะครับ ในนาม เครือข่ายอาชีวะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมถวายบังคม พระบาทสมเด็จ ตามสัญญาณนะครับถวายบังคมครั้งที่หนึ่งพนมมือ เอามือลงพนม ถวายบังคมครั้งที่สอง เอามือลง ถวายบังคมครั้งที่สาม เอามือลง พนมมือ เสร็จภารกิจครับยืนครับ หลังจากนี้ไป ขอเชิญตัวแทน
ศึกษาประชาชนปกป้องสถาบัน สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาชีวะนักศึกษาประชาชนปกป้องสถาบัน ในนามเครือข่ายอาชีวะนักศึกษาประชาชนปกป้องสถาบัน ซึ่งประกอบด้วยศิษย์เก่าอาชีวะจำนวน ยี่สิบสี่ สถาบัน ร่วมกับโครงการทำดีเพื่อพ่อ ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติถวายบังคมรัชกาลที่ห้าและเดิน เดินถวายพระพรรัชกาลที่เก้า เนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า เพื่อแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงเพื่อแสดงความรักสามัคคีของประชาชน และศิษย์เก่าอาชีวะจากหลายสถาบัน โดยใช้ความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมดวงใจเราชาวอาชีวะ เพื่อมุ่งมั่นสร้างความรู้รักสามัคคีทำความดีร่วมกันทั้งในปัจจุบันและอนาคตน้องอาชีวะในการสร้างความรักความสามัคคีพี่น้องต่างสถาบัน เพื่อเป็นตัวอย่างและแนวทางช่วยลดปัญหาความขัดแย้งอาชีวะต่างสถาบัน ซึ่งถือเป็นปัญหาที่ทุกรัฐบาลให้ความสำคัญ และตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพบว่ามีกลุ่มบุคคลผู้ไม่หวังดี ดูหมิ่นคุกคามสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นพวกเราในนามเครือข่ายอาชีวะนักศึกษาประชาชนปกป้องสถาบัน จึงต้องแสดงพลังเพื่อให้ประชาชนคนไทยทุกคนได้ตระหนักถึงหน้าที่ของคนไทยและในการที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และรักษาความมั่นคงของชาตินี้ร่วมกัน ทั้งนี้เครือข่ายอาชีวะนักศึกษาประชาชนปกป้องสถาบันขอเรียกร้องให้ประชาชนคนไทยร่วมแสดงพลังแห่งความรักและความสามัคคีร่วมกันในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จากภัยคุกคามความมั่นคงพร้อมทั้งขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมายอย่างเคร่งครัดและถึงที่สุด